การเป็นคนนี้ การรักษาสัจจะสำคัญที่สุด ถ้าหากว่าเรารักษาสัจจะของตัวเองไม่ได้ การที่จะสำเร็จเป็นพุทธอริยะก็ย่อมจะไม่มีทาง พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา ที่จินจงจังหวัดพิจิตร วันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2537 หากว่าวันนี้ศิษย์ของอาจารย์นั้นเป็นปุถุชน วันข้างหน้าก็เป็นอะไร ปุถุชน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ อาจารย์พูดบ่อยๆ ให้ทำในสิ่งที่พุทธะทำ คิดในสิ่งที่พุทธะคิด ทำได้ไหม ได้ และพูดในสิ่งที่พุทธะพูด มนุษย์นั้นพูดในสิ่งที่ไม่มีให้มีได้ไหม เปรียบเสมือนคำนินทา ถ้าคนเราที่เรานินทา เขาก็เป็นคนดีอยู่ นินทาไป นินทามา เขาก็ทำไม่ดีให้เราเห็น เพราะว่าเรานั้นไปว่าเขา นินทาคนสนุกกว่าพูดธรรมะไหม ไม่ เวลานี้นินทาก็ต้องเหลียวหน้าเหลียวหลัง เพราะกลัวคนอื่นเขาจะมาได้ยินใช่ไหม ถ้าเราพูดในสิ่งที่ไม่ดี เหลียวหน้าเหลียวหลัง อย่างเช่นการนินทา ก็เป็นสิ่งที่ให้โทษใช่หรือไม่ ใช่ คำพูดของคนมีค่ามาก อย่าใช้พูดว่ากัน ทุกวันนี้เราพูดออกมาเป็นธรรมะ หรือพูดจาว่าคนอื่น เพียงได้ถ้อยคำที่ดีนำไปใช้ตลอดชีวิต ก็มีคุณค่ายิ่งกว่าใช่ไหม ยิ่งสำเนียงเสียงขัดหูอยู่เป็นนิจ จิตใจก็เหมือนถูกหินลับให้แกร่งกล้า ยิ่งสำเนียงเสียงไพเราะ เสนาะใจ กลับยิ่งจมม่านมนตราหมองหม่นใจ พูดคำตรงคนกลับฟังไม่ชื่นจิต พูดคำผิดคนกลับฟังได้รื่นหู เกิดเป็นคนกล่าวคำใดพินิจดู ให้ควรค่าคำแท้วาจาเดียว ทำไมฟังและพูดคำพูดเราต้องคิดด้วย เพราะว่าเมื่อเราพูดผิดไปแล้ว ต่อให้เป็นอาชาไนยที่ฝีเท้ายอดเยี่ยมก็ตาม เอากลับคืนมาไม่ได้ ต่อให้เราเคยสั่งสมความดีมา แต่เมื่อพูดผิดพลาดไปก็อาจเป็นคนดีไม่ได้ การพูดจาอย่าทำให้กระทบกระเทือนจิตใจใคร ไม่ต่อว่าผู้อื่น หรือใช้คำพูดที่ผู้อื่นฟังแล้วไม่มีความสุข ศาสตราวุธแม้จะร้ายแรงก็ไม่เท่าวาจาคน เพราะคำพูดเพียงคำเดียว เราก็เจ็บนานกว่าโดนอาวุธบาด ทำร้ายและคนคนเดียวกัน ถ้าคำพูดคำหวานๆเพียงหนึ่งคำ ก็ทำให้เรามีกำลังใจ มีแรงใจสู้ไปตลอดชีวิตใช่ไหม ฉะนั้น ท่านจะฝึกเป็นพุทธอริยะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะกล่าวสิ่งใดขอให้คิดว่าเราเองยังไม่ชอบคำไม่เพราะเช่นนั้น เราก็อย่าพูดคำไม่เพราะดีหรือเปล่า ดี แล้วหูที่เราได้ยินก็จะได้ยินแต่เสียงที่ตนเองพูดเพราะ คนพูดกลับมาก็ย่อมพูดเพราะกลับใช่หรือไม่ ใช่ พระโอวาทท่านจงหลี่เฉียนเมตตาที่จือเจีย จังหวัดสงขลา วันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2539 อันน้ำใสใสมากไร้ฝูงปลา คนช่างว่าใจของใครถูกแผดเผา คนจู้จี้มีแต่เขาดูเบา ศิษย์รักเจ้าเพียงให้ครบกายวาจาใจ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตาที่หุ้ยจื้อ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2540 คนที่รู้จักควบคุมตน บำเพ็ญตน คือคนที่รู้จักปลดเปลื้องความคิดชั่วร้ายให้ออกไปจากจิตใจให้หมดสิ้น คือคนที่รู้จักควบคุมตนเองให้มีการแสดงออกที่มีแต่ความจริงใจและน้ำใจไมตรี คนที่รู้จักควบคุมตน บำเพ็ญตนคือคนที่รู้จักระมัดระวังการกล่าววาจา ไม่ให้วาจาที่ออกมานั้นหยาบโลน ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม พระโอวาทท่านหันเซิ่งจือเมตตาที่เจาหยู จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2542 เพราะเจ้ามีสัจจะคงในกมล คำว่าสัจจะนั้น ถ้าหากเรามีอยู่ในใจ จะเป็นคนที่เที่ยงตรง ถ้าเรามีอยู่ที่คำพูด เป็นคนที่รักษาสัจจะ จะเป็นคนที่มีคำพูดน่าเชื่อถือ ถ้าหากศิษย์มีสัจจะที่การกระทำ จะเป็นผู้ที่ถูกไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นสัจจะจะสำคัญ แล้วทุกวันนี้เวลาพูดศิษย์รักษาสัจจะหรือเปล่า วงเล็บเป็นบางครั้ง ถ้าครั้งไหนไม่รักษาสัจจะ ครั้งนั้นก็ไม่ใช่พุทธะ ใน 100% รักษาสัจจะถึง 50% ไหม พิจารณาทบทวนให้ดี ไต่บันได ไต่ภูเขาอันนี้ให้ขึ้นสูง ต้องรักษาสัจจะ มิฉะนั้นแล้วจะต้องเดินคนเดียว พุทธนินทาคนว่าคนอื่นได้ไหม วงเล็บ ไม่ได้ มีแต่ความเมตตา มีแต่ความปราณีมอบให้ พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตาที่เจาหยู จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2542 ถ้าเราพูดไม่ดี ก็เหมือนผีนรกมาพูดใช่หรือเปล่า วงเล็บ ใช่ ถ้าเราพูดดี ก็เป็นเซียนมาพูดใช่หรือเปล่า วงเล็บ ใช่ อันนี้เราทำได้ไหม แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเซียน ยังไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็สามารถพาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นลงมาอยู่กับเราได้ด้วยการพูดสิ่งที่ดี และทำสิ่งที่ดี ใช่หรือไม่ ใช่ พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตาที่ฉงเต๋อ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2542 ความซื่อสัตย์ เราอยู่กับเพื่อน พ่อแม่ พี่น้อง เราอย่าโกหกเขา ถ้าเราไม่โกหกเขา เขาก็จะเป็นคนที่ปากศักดิ์สิทธิ์ได้ ใช่หรือเปล่า ใช่ เพราะพูดอะไรก็ทำอย่างนั้น คนคนนั้นก็เป็นคนที่น่าไว้ใจใช่ไหม แล้วเวลาเราไปไหนพ่อแม่ก็วางใจ เพื่อนก็อยากทำงานร่วมกับเรา พระโอวาท พระนาจาเมตตาที่ฉงเต๋อ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2542 การเป็นคนที่สมบูรณ์จะต้องมีมนุษยธรรมทั้งด้านกาย วาจา และใจ มนุษย์นั้นมักใช้วาจาเป็นอาวุธคอยทิ่มแทงทำร้ายผู้อื่น ซึ่งอาวุธชนิดนี้บางครั้งร้ายแรงกว่าการทำให้เลือดตกยางออก ถ้าเราพูดอะไรโดยที่ไม่ระวัง คนอื่นอาจเดือดร้อน เสียใจ ทุกข์ใจ เจ็บปวดใจ เพราะฉะนั้น มนุษย์นั้นชอบฟังคำหวานๆ ไพเราะเสนาะหู ไม่ชอบฟังความจริงซึ่งทำร้ายจิตใจ นี่เป็นนิสัยของมนุษย์ แล้วศิษย์ของอาจารย์อยากจะฟังคำหวานหูมากกว่าการถูกต่อว่าใช่ไหม วงเล็บ ใช่ เมื่อพ่อแม่ตักเตือนเรานั้นท่านต้องการต่อว่าเราหรือเปล่า การสอนนั้นมีไม้นวมกับไม้แข็ง คนมากมายผิดใจกันเพราะอะไร วงเล็บ คำพูด ไม่ว่าจะเป็นการพูดเสียดสี หรือนินทาว่าร้าย ศิษย์ของอาจารย์ทุกคนทั้งหญิงและชาย มักจะพลาดเรื่องนี้ ตอนนี้อยู่ข้างหลัง รู้สึกอยากจะพูดเรื่องคนอื่นเหลือเกิน เป็นบาปเป็นกรรมหรือเปล่า เป็นการพูดนินทาหรือเปล่า ตอนนี้เราอยากจะพูดอะไรก็ได้ ให้สนุกสนาน เป็นการล้อเล่น ไม่เป็นแก่นสารอะไร แต่การพูดอย่างนั้นเป็นการพูดเพ้อเจ้อหรือเปล่า การพูดที่ทำให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ถือว่าเป็นการพูดเสียดสีใช่ไหม ฉะนั้นคนบำเพ็ญธรรมะ ก้าวแรกเราต้องมีวาจาที่มีสัจจะ เกิดเป็นคนต้องมีสัจจะ เป็นคุณธรรมอยู่ในใจตนเอง ลืมไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว คำว่าสัจจะนั้นควบคู่ไปกับวาจา วาจาดีมีสัจจะ ผู้คนก็นับถือ คนรอบข้างก็ชอบ พระโอวาท พระอาจารย์จี้กงเมตตาที่อิงเซิ่ง จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2539